สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องนนท์ ทรัคไทยแลนด์
เหมือนมาขับแม่ลูกอ่อน มันซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเหมือนกันปะ
อยู่กับ เอ้ยอันนี้เอว
เฮ้ยมันไปทางไหนแล้วอะ
อันนี้เอวอ่อนพี่เดินหน้าไปก่อนพี่ล็อกคอตรงนั้นน่ะเห็นไหม
ไหน
ล็อกคอตรงใช่เปิด พี่เดินหน้าไปก่อน
ไอ้มันไปคนละทางเลยอะ มันเข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาเหมือนเดิมมันแหละ นี่ครับผมก็พี่นนท์ <laughs> มาขับรถให้นั่งนะครับก็สบายไปแล้วนะผม
วันที่ไปสอบใบขับขี่ก็แม่ลูกอ่อนนะ
ใช่เหรอ
แต่ก็ไม่เคยขับอีกเลยและไม่เคยขับแม่ลูกอ่อนด้วย
นี่ผมครั้งแรกเลยนะครับ สบายทุกคน โคตรสบายอ่ะ
ถอยได้
อ๋อโอเคไป
เคยขับรถพี่เอทีนึงแต่มันเป็นสแกนเนียนะมันใหญ่ แต่พี่เอมัน พี่นายเอ22 ล้อเขาไอเนี่ย มันเป็นรถดินมันต่ำ
ใช่
เนี่ยอยากลองขับอย่างเงี้ย
ก็สบายทุกคนมีคนขับรถให้นั่ง
ไม่จะเอาไปขนาดอะไรอยู่
สบาย <laughs> เอาแค่นี้แหละ โอ้โหสบายทุกคน
ลมยังร้องเอา GPS เหรอ
GPS ร้อง
โอ้
เกียร์สี่มันหลุดอยู่แล้ว
เกียร์สี่รถ
ใช่ผมยังไม่ทำใหม่เลย
ไป เฮ้ย
ต้องค้ำไว้เกียร์ห้าเลย
เกียร์ห้าเลย
รถมัน remap มาอยู่แล้ว
เปิดตัดไหม
ไม่ตัดอ่ะแต่ว่ารอบขึ้นไวอ่ะ โอ้โคตรสบายเลยคนมีคนขับรถให้นั่ง
ฟิลมันดึงเบรกหางมันจะเป็นยังไงวะ
ก็อยู่ไง
ไม่อยู่
ไม่อยู่รถมันหนัก ผมยังไม่ตั้งเบรกเลยเนี่ย รู้โคตรสบาย
น้ำมานัดป่าวะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันต้องเลี้ยวเลนเดียวก็พอนี่หว่า
ใช่พอ
โอ้ไอเรานึกว่าเทรลเลอร์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้สบายมากทุกคนมีคนขับรถให้นั่งด้วย
ไป
รอบขึ้นไวป่ะ
ได้อยู่
ก็พี่นนท์จะพาไปไหนไม่รู้
เอาหางไปตัด
อาหารไปตัดแล้วก็มาส่งพี่นนท์นะครับผม
อยากลองขับแม่ลูกอ่อน
ลั่นอยู่นะ โคตรสบายทุกคน
นี่แม่ค้าร้านปลาร้านนี้นี่
นี่ละนี่ โอ้โคตรสบาย มีคนขับรถให้นั่งด้วย
ไป โอ้หลอนในตัวนี้ว่ะ ไม่เคยมีไงพี่
ใช่มันมองไม่ถนัดผมด้วย ไม่คาดอกดีกว่าทุกคนเพราะว่าไม่ได้ขับรถ
อ๋อเกียร์หกก็หลุดอ่ะ
เกียร์เปียดหลุดเหมือนกันไม่รู้เป็นไร พี่ต้องเหยียบไปเลย
ถ้ายกคันเร่งหลุดเลยเหรอ
ใช่ สบายมาก
หลุด4หลุด8
ใช่
เป็นเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะข้างในแหละมั้ง
อันนี้มันยาวหรือเปล่า
ไม่เกียร์สั้นก็หลุดเหมือนกันใช่
ลองเอาออกหน่อย ไม่มันเคยยาวมาไงถ้าเรา โอ้มันกระเพื่อมใช่วะ เรา
ลูกกระแทก
อ๋อถ้าเหยียบมันจะดูดไว้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอ้ยมันคนละ feel เลยว่ะ อย่างเทรลเลอร์มันจะกระเพื่อมช่วงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันกระเพื่อมช่วงข้างหลังนู่นนะ
ใช่ข้างหลังลูกมันกระแทก
ใช่เออเว้ย
นี่ไงจะประมาณนี้ เนี่ย
โอ้โหเว้ย เออเว้ย
หน้ารถยังไม่จัดเลยทุกคนเสื้อผ้ายังไม่ซักเลย เดี๋ยวกลับมาส่งพี่นนท์ก่อนเดี๋ยวจะกลับไปซักผ้า
ไม่ซัก
เดี๋ยวแม่บ้านด่านะผมเดี๋ยวแม่เข้าบ้านอีกเดี๋ยว ผมจะโทษพี่นนท์นะพี่นนท์ไม่ โอ้สบายมากเลยอะ
เออเว้ย feel มันไอ้นี่ว่ะ มันกระเพื่อมข้างหลังตรงนู้นน่ะ
ใช่
เพราะวันนั้นพี่ขับสแกนเนียของพี่เออ่ะมันนิ่มเนาะรถมันนิ่มอยู่แล้ว
ใช่ รถพี่เอนี่มาแล้วไง
ใช่สแกนเนียโอ้ยนู่นมันกระแทกช่วงหางนู่น
ใช่ โคตรสบายมีคนขับรถให้นั่งให้นอนด้วย
ต้องห้ามยุบสุดเลยนี่หว่าคันนี้
ไฟเลี้ยวก็ทำเองทุกคน ไม่งอใคร
ไฟเลี้ยวลิ้นรัว มีคนเคยบอกว่าลิ้น ไฟเลี้ยวกับลิ้นผมเร็วพอๆกันเลยเขาว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นอยู่ในของพี่อ่ะ โว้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 
มันดึง สบายมากทุกคน มีคนขับรถให้นั่งให้นอนด้วย เนี่ยผมอยากได้ feel แบบนี้เนี่ยเวลาถ่ายคลิปเนี่ย
เออพี่ก็อยากได้
อยากได้อยู่เหมือนกัน ว่ากล้องไอโฟนมันกันสั่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะใช่
เพราะว่าพี่ให้พี่เจนถ่ายมันขัดใจ
เนี่ย ที่จริงอ่ะผมเอาที่จับโทรศัพท์มาไว้ข้างหลังนี่ก็ได้เนี่ย
เออ
เวลาถ่ายคลิปอ่ะ
ใช่ เข้าโค้งสัก80นี่จะเป็นไง
โทรหารถโรงพยาบาลรอเลย <laughs> โอ้สบายมากเลย อันนี้ก็ผมแต่งสไตล์พี่นนท์นะครับภายในนะ ผมลอกเลียนแบบพี่นนท์เลยอะ <laughs> โมลี่ก็ตัด ไปข้างออกนะครับผมสองข้างเลย
โอ้โห ไม่เคยเว้ย ค่อยๆค่อยๆ
ถ้าถามว่าเวลาถ่ายคลิปมัน ขวางตาไหมก็ มันจะขวางข้างบนทุกคน ส่วนแล้วก็ม่านหน้าผมก็จะดึงลงนะครับผม
นี่รถใต้แล้วเนี่ยคันนี้
รถใต้ปะคันนี้เนี่ย
ใช่ ที่ไหนเนี่ย รถเพชรบุรีเนี่ย
เพชรบุรี
เห็นซุ้มล้อออกมาใช่เลย
พอนั่งฝั่งนี้แต่มันก็ดังดีอยู่นะ
มันหันออกไปทางไหน
หันออกมาข้างหน้าเนี่ย
ไม่ หรือเลยวันนี้พี่จัดให้
เอาปะล่ะ
เอาดิพี่ตั้งให้
เอาดิ เอาดิ ตั้งไหนอะ
ตั้งก็แชร์ก็ได้ข้างหลังอ่ะ
ตั้งได้เหรอ
ได้ ตีนอยพี่ก็มีเอาตีนอยตั้งก็ได้
จัดไป จัดไป
ไม่ต้องใช้ดีเลย์หรอกเดี๋ยวใช้ตีนอยตั้งแล้วก็จับกดเข้าดีเลย์
เพราะผมก็เอาโซนหน่อย
มีพีน้อยไหม
มี
โอ้สบาย
เนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนเอ็กซเรย์ด้วยเนี่ย
เปิดตูดยัง นี่นะ
ใช่จะเปลี่ยนด้วย
มีโอเคโมเลยวันนี้พี่โมให้
จัดไป <laughs> สบายแล้ว <laughs>
โอ้ย
ยังไม่ได้ตั้งเบรกเลย
โอ้พี่ไปกล้าเว้ย โคตรซีเรียสเลยนะเรื่องเบรกพี่
ใช่ เดี๋ยวรถเปล่าเดี๋ยวผมมาตั้งใหม่ ตั้งรถหนักก็เหมือนเดิมอ่ะ
ตั้งเบรกต้องตั้งรถเปล่า
ใช่ต้องตั้งรถเปล่า
ทำไมเพราะต้องตั้งรถเปล่าใช่ไหม รถหนักอ่ะน้ำหนักมันกด คือมันจะกดอ่ะมันทำให้เบรกห่างอยู่แล้ว
ใช่
เราต้องตั้งรถเปล่า ถ้าจะตั้งเบรกอ่ะคือรถเปล่าเนี่ยมันไม่มีอะไรมากดคือว่าเบรกมันก็อิสระเต็มที่
ใช่
ถ้ายิ่งขึ้นแม่แรงตั้งได้ยิ่งดีเลย
โอ้ยิ่งดี
ถ้ามีแม่แรงเนี่ยพี่ตั้งให้ก็ได้ แต่ว่าพี่ก็ให้คนอื่นตั้งนะ ตั้งเองตั้งเองมั่งคนอื่นมั่งตั้งเองมั่งเอามาเปรียบเทียบใส่กันเรา เรียนรู้เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยเอา
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผม
แต่ก่อนมันเลี้ยวอย่างนี้ได้เลยนะฟุ๊บ
ใช่อันนี้มันทำใหม่ไง
แล้วถ้าเราจะกลับรถเราต้องกลับเลนอะไรเนี่ยเลนสองเลยปะ
เลนสองก็ได้ นี่ผมก็ใต้สะพานนะครับผม
โอ้ยเดี๋ยวปิดช็อป โอ้มันก็เพิ่มจริง
กับเรื่องกระแทก กระแทกจนแบบตับไตไส้พุงไปหมดเลยอ่ะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจออยู่ข้างสะพานนะครับผม
กลับรถแป๊บนึง
กลับรถแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นู่นเลยนะครับผม ไปครับไปเลย เงินเดือน400นะทุกคนนอนนท์ทรัคไทยแลนด์
เงินเดือน400อ่ะ
<laughs> ใช่ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ข้างสะพานเลยนะผมเดี๋ยวผมจะไปตัดหางอยู่นั่นนะผม แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปซักทิ้งไว้ให้เลยก็ได้นะผมโอเคทุกคน ครับผม ก็ตัดหางเสร็จแล้วเรียบร้อย
หัวเปล่าโคตรเบาเลยรถอ่ะ
ใช่ มันจะหนักแค่ตัวแม่
ไม่ว่า36ดอก โอ้พี่เขานอน เออ โอ้โหนี่ตั้งชุด
ต้องมาซ่อมตู้ นี่ก็รองานนะครับวันนี้เนี่ย ไปตู้มาแล้วก็ต้องรองาน โอ้ยหอบ ขนาดไม่ได้ปั่นขาช้างหอบขนาดนี้เลย
ตัดง่ายมากเลย
มันเสียบยากพี่มันเล็งยากด้วย สักกระโดดดิเอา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 ดิดิ
มาแล้ว เกียร์มันไม่ดี
ก็พี่นนท์จะไปเอาผ้านะผม แล้วก็ไปห้วยแชร์เหมือนเดิม แล้วก็จะไป ทำแต่
ไม่ต่อ
นะครับผมทำแต่ต่อทำแป๊บเดียวทุกคนทำไม่นาน เพราะว่าผมต้องรีบมาซักผ้าผมเสื้อผ้าอู้อย่างเยอะดูยังไม่ซักอ่ะ แต่ต้องมาซักไว้นะผม
นี่ไงให้ยายตากไว้ให้ใส่เครื่องแล้วก็ปัดทิ้งไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาซักตากเองดีกว่า ร้านไหนอ่ะ
แค่ร้านประจำคือเอาทิ้งไว้ให้ยายใช่ไหม
อ๋อ
เราใส่เครื่องเสร็จทิ้งไว้ให้ยายจ้างยายตาก20 30 บาท40 บาท ตากให้พร้อมพับให้พร้อม
อ๋อร้านนี้นะ
นะ
ร้านไหนอ่ะ
นี่นะร้านประจำพี่เลย
อ๋อซักอบรีดเนี่ย
ซักตรงนี้ตั้งแต่นานแล้ว โอ้ย
นี่นะผม
โอ้ย
เสาธงเฉยๆ เดี๋ยวพี่นนท์จะไปเอาเสื้อผ้า
หัวเปล่ามันดีวะ
มันดิโคตรมัน
ไหลพึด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 
พี่นนท์แกไปเอา เสื้อผ้านะครับผม เฮ้ยสบาย <laughs> มีคนขับรถให้นั่งแล้วทุกคน ได้เสื้อผ้ามาแล้วครับผม แล้วก็เราจะกลับห้วยแชร์นะผม ก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเจออยู่
ไม่แชร์
ห้วยแชร์เลยนะผม ไป โอเคทุกคนหลังจาก ไป ไหนมาพี่นนท์ไปเซตมานะครับผม
โอนตังให้เซอร์หน่อย76 บาท ค่าดิน
หลังจากพี่นนท์ไปเซตมานะผมก็ <laughs> ความรู้สึกเป็นไงพี่ต่างกันไหม
ต่างกับวีหางเลยอ่ะผิดกันว่ามันกระแทกช่วงหลังอ่ะแต่ว่า
ใช่
ถ้าเป็นเทรลเลอร์มันจะกระแทกช่วงนี้ คือมันกดช่วงนี้ปับพับแต่พอเป็นแม่ลูกอ่อนมันกระแทกอยู่หลังใช่มันกระแทกไก่
มันกระแทกตัวลำโพงใช่ ก็
พี่โอครับขอเล่นครับ
สนุกนะผม กับพี่นนท์ทั้งวันนะครับผม ก็ไม่ทั้งวันประมาณครึ่งวันนะ
นั่งเล่นนั่งเล่น
ก็ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะ กลับฐานทัพไปซักผ้าเดี๋ยวคืนนี้เขาว่ากันอีกทีได้พี่นนท์ไม่ได้งานก็ จะไปกินปลาจุ่มอยู่ข้างๆลาน
ใช่เดี๋ยวไปกินกัน
ครับผม ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้ทุกคน ฝากกดไลค์
กดแชร์
<laughs> กด Subscribe ช่อง